พระธรรมเลวินิติบทที่4เครื่องบูชาลบล้างบาปพระยาเวตรัสกับโมเสสว่าจงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่าถ้าผู้ใดทำบาปโดยไม่เจตนาต่อพระบัญญัติประการหนึ่งประการใดของพระยาเวที่ทรงห้ามไว้และเขาได้ทำผิดข้อหนึ่งข้อใดถ้าปูโรหิตผู้รับการเจิมไว้ทำบาป ย่อมนำความผิดมาสู่ประชาชนเนื่องจากบาปที่เขาทำให้เขานำโคหนุ่มไร้ตำหนิมาถวายแด่พระยาเวเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปให้เขานำโคนั้นมาที่ประตูเต็นท์นับพกเฉพาะพระพักพระยาเวและให้เขาเอามือวางบนโคตัวนั้นและให้เขาฆ่าโคเฉพาะพระพักพระยาเว และปุโรหิตผู้รับการเจิมไว้จะนำเลือดส่วนหนึ่งของโคนั้นมาที่เต็นท์นัดพกปูโรหิตจะเอานิ้วจุ่มเลือดและประพรมหน้าม่านวิสุทธิสถานเจ็ดครั้งเฉพาะพระพักพระยาเวและปุโรหิตจะนำเลือดเล็กน้อยเจิมเชิงงอนแทน่นเผาเครื่องหอมซึ่งอยู่ในเต็นท์นัดพกเฉพาะพระพักพระยาเว ส่วนเลือดโคที่เหลือนั้นเขาจะเทลงที่ฐานของแท่นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวซึ่งอยู่ที่ประตูเต็นท์นัดพบและเขาจะเอาไขามันทั้งหมดออกจากโคตัวที่เป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปนี้คือไขมันที่หุ้มเครื่องในและไขมันทั้งหมดที่อยู่บนเครื่องในส่วนไตทั้งสองและไขมันที่ติดอยู่กับไต ซึ่งอยู่ที่บ้านเอลและให้เขาตัดไข่ที่อยู่ในเนื้อตับนั้นออกพร้อมกับไตให้เอาออกเช่นเดียวกับเอาออกจากโคที่ถวายเป็นสารติบูชาและปุโรหิตจะเผาสิ่งเหล่านี้บนเท่องบนแท่นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแต่หนังของโครพร้อมกับเนื้อโคหัวขาเครื่องในและมูลของมัน คือโคทั้งตัวนี้ให้เขานำออกไปนอกค่ายยังที่ไม่มีมนทินที่ทิ้งมูลเท่าและให้ใส่ฟืนสุมไฟเผาเครื่องบูชาบนฟืนบนมูลเท่าถ้าชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดทำผิดโดยไม่เจตนาและความผิดนั้นถูกบิดปิดบังจากสายตาของที่ประชุม คือพวกเขาได้ทำผิดพระบัญญัติข้อหนึ่งข้อใดที่พระยาเวทรงห้ามทำพวกเขาจึงมีความผิดเมื่อความบาปที่พวกเขาได้ทำนั้นเป็นที่ประจักษ์ขึ้นให้ที่ประชุมถวายโคหนุ่มตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปให้นำโคนั้นมาที่หน้าเต็นท์นัดพบ และบรรดาผู้ใหญ่ของชุมนุมชนจะเอามือวางบนหัวของโคนั้นเฉพาะพระพักพระยาเวและให้ฆ่าโคตัวนั้นเสียเฉพาะพระพักพระยาเวแล้วปูโรหิตผู้รับการเจิมไว้จะนำเลือดส่วนหนึ่งของโคมาที่เต็นท์นัดพกและปูโรหิตจะเอานิ้วจุ่มเลือดและประพรมหน้าม่านเจ็ครั้งเฉพาะพระพักพระยาเว และปูโรหิตจะนำเลือดเล็กน้อยเจิมเชิองงอนท่านบูชาซึ่งอยู่ในเต็นท์นัดพบเฉพาะพระพักพระยาเวส่วนเลือดที่เหลือนั้นเขาจะเทลงที่ฐานของแท่นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวซึ่งอยู่ที่ประตูเต็นท์นัดพบและเขาจะเอาไขามันออกจากโคนั้นหมด นำไปเผาเสียบนแท่นให้เขาทำกับโคตัวนี้เหมือนทำกับโคที่ถวายเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปโดยวิธีนี้ปุโรหิตจะลบล้างบาปของชุมนุมชนแล้วเขาทั้งหลายจะได้รับการอภัยแล้วปุโรหิตจะนำโคออกไปนอกค่ายและเผาเสียอย่างกับเผาโคตัวก่อนเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปของที่ประชุม ถ้าผู้นำทำบาปคือทำผิดพระบัญญัติข้อหนึ่งข้อใดของพระยาเวพระเจ้าของเขาที่ทรงห้ามทำโดยไม่เจตนาเขาจึงมีความผิดถ้าได้แจ้งให้เขารู้ถึงความผิดที่เขาได้ทำนั้นแล้วก็ให้เขานำเครื่องบูชาเป็นแพะหนุ่มที่ไร้ตำหนิตัวหนึ่งมาถวายให้เขาเอามือวางบนหัวแพะและให้ฆ่าแพะ ในที่ซึ่งเขาฆ่าเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแดแ่พระยาเวเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปปูโรหิตจะเอานิ้วจุ่มเลือดบางส่วนของเครื่องบูชาลบล้างบาปนำไปเจิมเชิงงอนของแท่นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเทเลือดที่เหลือนั้นที่ฐานของแท่นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและให้เขาเผามะขามันทั้งหมดบนแท่นเช่นเดียว ับเผาไขมันเครื่องสารติบูชาโดยวิธีนี้แหละปูโรหิตจะลบล้างบาปของผู้นำและเขาจะได้รับการอภัยถ้าสามัญชนคนหนึ่งทำบาปโดยไม่เจตนาคือทำผิดพระบัญญัติข้อหนึ่งข้อใดของพระยาเวที่ทรงห้ามทำเขาจึงมีความผิดเมื่อได้แจ้งให้เขารู้ถึงบาปซึ่งเขาได้ทำแล้ว ให้เขานำเครื่องบูชาของเขาเป็นแพะสาวตัวหนึ่งที่ไร้ตำหนิมาถวายเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปที่เขาได้ทำไปนั้นและเขาจะเอามือวางบนหัวของเครื่องบูชาลบล้างบาปและฆ่าเครื่องบูชาลบล้างบาปนั้นในที่เดียวกับเครื่องบูชาเผาทั้งตัวปูโรหิต จะเอานิ้วจุ่มเลือดแพะนั้นไปเจิมเชิงงอนแท่นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเทเลือดทั้งหมดลงที่ฐานของแท่นนั้นและเขาจะเอาไขามันออกจนหมดอย่างที่เ,เอาออกจากเครื่องสารติบูชาและปูโรหิตจะเผาไขามันนั้นบนแท่นเป็นกลิ่นพอพระไทยแด่พระยาเวปูโรหิตจะลบล้างบาปของคนนั้น และเขาจะได้รับการอภัยถ้าเขานำลูกแกะมาเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปก็ให้เขานำลูกแกะตัวเมียไร้ตำหนิมาเขาจะเอามือวางบนหัวของเครื่องบูชาลบล้างบาปและฆ่ามันเสียเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปในที่ซึ่งเาขาฆ่าเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและปูโรหิต จะเอานิ้วจุ่มเลือดเครื่องบูชาลบล้ังบาปนำไปเจิมเชิงงอนแท่นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเทเลือดทั้งหมดลงที่ฐานของแท่นนั้นและเขาจะเอาไขมันทั้งหมดออกอย่างที่เอาไขมันของลูกแกะออกจากเครื่องสารติบูชาและปูโรหิตจะเผาไขมันบนแท่น บนเครื่องบูชาด้วยไฟของพระยาเวแล้วปูโรหิตจะลบล้างบาปของคนนั้นซึ่งเขาได้ทำและเขาจะได้รับการอภัยเอเมนขอพระเจ้าอวยพรพ,รพี่น้องทุกท่านค่ะ Leviticus Chapter 4 The Sin Offering The Lord said to Moses, "Say to the Israelites," When anyone sins unintentionally and does what is forbidden in any of the Lord's commands, if the anointed priest sins, bring guilt on the people, he must bring to the Lord a young bull without defect as a sin offering for the sin he has committed. He is to present the bull at the entrance to the tent of meeting before the Lord. He is to lay his hand on its head and slaughter it there before the Lord. Then the anointed priest shall take some of the bull's blood and carry it into the tent of meeting. He is to dip his finger into the blood and sprinkle some of it seven times before the Lord in front of the curtain of the sanctuary. The priest Shall then put some of the blood on the horns of the altar of fake fragrant incense that is before the Lord in the tent of meeting. The rest of the bull's blood he shall pour out at the base of the altar of burnt offering at the entrance to the tent of meeting. He shall remove all the fat from the bull of the sin offering. All the fat that is connected to the internal organs, both kidneys with the fat on them near the loins and the long lobe of the liver, which he will remove with the kidneys, just as the fat is removed from the ox sacrificed as a fellowship offering. Then the priest shall burn them on the altar of burnt offering. But the hide of the bull and all its flesh, as well as the head and legs, the internal organs and the intestines, that is, all the rest of the bull, he must take outside the camp to a place ceremonially clean where the ashes are thrown and burn it there in a wood fire on the ash heap. If the whole Israelite community sins unintentionally and does what is forbidden in any of the Lord's commands, even though the community is unaware of the matter, when they realize their guilt and the sin they committed becomes known, the assembly must bring a young bull as a sin offering and present it before the tent of meeting. The elders of the community are to lay their hands on the bull's head before the Lord, and the bull shall be slaughtered before the Lord. Then the anointed priest is to take some of the bull's blood into the tent of meeting. He shall dip his finger into the blood and sprinkle it before the Lord seven times in front of the curtain. He is to put some of the blood. On the horns of the altar that is before the Lord in the tent of meeting. The rest of the blood he shall pour out at the base of the altar of burnt offering at the entrance to the tent of meeting. He shall remove all the fat from it and burn it on the altar and do with this bull just as he did with the bull for the sin offering. In this way, the priest will make atonement for the community and they will be forgiven. Then he shall take the bull outside the camp and burn it as he burnt the first bull. This is the sin offering for the community. When a leader sins unintentionally and does what is forbidden in any of the commands of the Lord his God, when he realizes his guilt and the sin he has committed becomes known, he must bring as his offering a male goat without defect. He is to lay his hand on the goat's head and slaughter it at the place where the burnt offering is slaughtered before the Lord. It is a sin offering. Then the priest shall take some of the blood of the sin offering. With his finger and put it on the horns of the altar of burnt offering, and pour out the rest of the blood at the base of the altar. He shall burn all the fat on the altar as he burned the fat of the fellowship offering. In this way, the priest will make atonement for the leader's sin, and he will be forgiven if any member of the community sins unintentionally and does what is forbidden in any of the lord's commands when they realize their guilt and the sin they have committed becomes known they must bring as their offering for the sin they committed a female goat without defect. they are to lay their hands on the head of the sin offering. And slaughter it at the place of the burnt offering. Then the priest is to take some of the blood with his finger and put it on the horns of the altar of burnt offering, and pour out the rest of the blood at the base of the altar. They shall remove all the fat, just as the fat is removed from the fellowship offering, and the priest shall burn it on the altar as an aroma pleasing to the lord in this way the priests will make atonement for them and they will be forgiven if someone brings a lamb as their sin offering they are to bring a female without defect they are to lay their hand on its head and slaughter it for a sin offering at the place where the burnt offering is slaughtered. Then the priest shall take some of the blood of the sin offering with his finger and put it on the horns of the altar of burnt offering and pour out the rest of the blood at the base of the altar. They shall remove all the fat, just as the fat is removed from the lamb of the fellowship offering. And the priest shall burn it on the altar on top of the food offerings. Presented to the Lord. In this way, the priest will make atonement for them for the sin they have committed and they will be forgiven. Amen. May the Lord bless you.